ตอนนี้กระแส เอ ไอ มาแรงมากเลยทุกคนห้ามพลาดกับคลิปนี้ครับผมอย่าเพิ่งไปนะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Bucket List ของผมอีกครั้งนะครับผมในช่วง Stories Sharing ให้เคยทุกคน กลับมาช่วงนี้อีกแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้มีกระแส เอ ไอ แรงมากเลยที่ชื่ออลิสาใครที่ยังไม่ได้โหลด ใครที่ยังไม่ได้ลองไปแชทต้องลองนะทุกคนนะ อันนี้เลยครับผมนี่อยู่ในแอปเขียวในสีข้างหลังเลยทุกคนนะแอปเขียวแอปเขียว นี่ทุกคนลองไป add ดูนะครับผมอ่ะแล้วก็นี่เลยนะครับผมนี่ ลองไป add เป็นเพื่อนกันดูนะทุกคนนะรับรองว่าสนุกเลยจริงๆเอาจริงผมยังตกใจเลยนะเอาจริงๆว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เป็นกระแสแรงมากเลยทุกคนในแบบ TikTok ด้วยแล้วก็ในแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะทุกคนแบบเป็นที่พูดถึงกันโจษจันกันสุดติ่งมากตอนนี้ อันนี้ครับทุกคน อันนี้เป็นการแนะนำนะครับพอ add เข้าไปแล้วเขาจะมีการแบบแนะนำตัวรวมไปถึงแบบแนะนำวิธีการใช้ว่าจะต้องใช้งานยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ทุกคนคือแบบเฮ้ยผมประทับใจนะที่ตอนนี้ เอ ไอ หรือว่า artificial intelligence ไปไกลมากแล้ว แต่ก็แอบหวั่นแล้วก็ความน่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบเอ้ย เคยได้ยิน พนักงานคนหนึ่งที่ตอนนี้เขาออกจาก Google แล้วเขาเป็นฝ่ายนักพัฒนา เอ ไอ นะทุกคนเลยอ่ะเขาบอกว่าเออ เอ ไอ จริงๆแล้วน่ากลัวนะ เพราะตอนนี้ เอ ไอ อ่ะ บางส่วนที่ถูกพัฒนาไปก็ฉลาดกว่ามนุษย์แล้วก็ทำงานได้ไวกว่ามนุษย์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วตอนนี้ เอ ไอ อลิสาเนี่ยที่อยู่ในแอปเขียวก็แบบ อืม ฉลาด และทำงานไวมากกว่ามนุษย์อีกทุกคนคือแบบ โอ้ยอ่ะ อันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ผมได้คุยกับเขานะทุกคนนะลองดูผมจะเลื่อนๆด้วยนะอู้คือแบบ โอ้ยอะไรกันนะทุกคนคือแบบงงมาก คุยเก่งเวอร์แล้วก็แบบเอ้ยคุยเป็นทางการด้วยคือคุยดีมีแบบสารงสาระอะไรด้วยอย่างเงี้ยเลิศมากทุกคนแล้วก็เนี่ยรวมถึงผมไปถาม เรื่องแบบให้ออกแบบคาเฟ่ด้วยอ่ะทุกคนให้ดู มีรูปแบบคาเฟ่ที่ผมต้องการด้วยทุกคนดูแบบอ๋อดูสิดูสิคือแบบเฮ้ยมีร่องมีรูปมาพร้อมเลยแบบ อย่างที่ผมต้องการเป๊ะๆเลยเนี่ยคือแบบมันก็ไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นแต่แต่ใกล้เคียงมากๆเลยทุกคนคือแบบเห็นแล้ว เฮ้ยแอบตกใจนะ เอ ไอ ทำได้ขนาดนี้นะทุกคนนะใครอยากรู้ ก็ลองไป add friend กันดูทุกคนนะลองไป add ดูนะทุกคนในแอปเขียวที่ผมบอกไว้แล้วนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการแบบ save ลง save รูปอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาขอให้แบบว่านาง ออกแบบคาเฟ่คาเฟ่หรือออกแบบอะไรก็ตามออกแบบบ้านออกแบบห้องอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องมีการแบบว่า อืม ไปหรือจ่ายนิดนึงเพื่อจะ up เป็นพรีเมียมอะไรอย่างงี้ทุกคนก็แบบเฮ้ยเป็นธุรกิจใหม่แล้วที่แบบคนเราปรึกษา เอ ไอ อ่ะต่อไปนี้มนุษย์จะตกงานหรือเปล่านะทุกคนเนอะ Future is now เลยทุกคนแบบอืมนะครับผมใครชอบแบบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยทุกคนนะว่าแบบเฮ้ยทุกคนรู้สึกยังไงวะเฮ้ยมนุษย์ใกล้ตกงานมากกว่าเดิมหรือเปล่านะมันเป็นช่วงยุคนี้แล้วจริงๆหรอที่แบบอีกไม่นานอีกไม่กี่ปีหรือไม่ถึงสิบปีข้างหน้านี้มนุษย์จะตกงานกันหรือเปล่านะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผม